อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ตำนานแชมป์ไร้พ่ายของอาร์เซนอลครั้งแรกและครั้งเดียว มันเป็นครั้งแรกและครั้งเดียว The Invincible Arsenal สามสิบแปด นัดในพรีเมียร์ลีก หนึ่งทีมที่เป็นแชมป์ ยี่สิบ ทีมที่ต้องการเอาชนะ ลีกที่มาตรฐานและการแข่งขันสูงที่สุด และแชมป์มีไว้สำหรับทีมที่ดีที่สุดเท่านั้น ตำนานแห่งเกาะอังกฤษถูกจารึกไว้มากมาย หนึ่งร้อย แต้มของแมนเชสเตอร์ซิตี้ เสียประตูน้อยที่สุดของเชลซีแค่ สิบห้า ประตู ตัวเลขพวกนี้ยากที่จะเกิดขึ้น ยากที่เราจะได้เห็นอีกครั้ง แต่ตำนานที่ยิ่งใหญ่และเหนือไปกว่านั้น มันเป็นครั้งแรกและครั้งเดียว ตำนานที่แม้แต่ทีมที่ดีที่สุดของซิตี้ยังคงได้แต่ฝัน ตำนานที่แม้แต่ทีมที่ถูกมองว่าทำได้อย่างลิเวอร์พูลก็ยังไม่ผ่านบทพิสูจน์ สิบหก ปีแล้วที่ยังไม่มีใครขึ้นมาเทียบเทียม The Invincible Arsenal ตำนานแชมป์ไร้พ่าย ถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกทองคำฤดูกาล สองพันสาม สองพันสี่ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมปี สองพันสาม สิ้นสุดลงในวันที่ สามสิบ มิถุนายนปี สองพันสี่ ทั้งหมด สามสิบแปด นัด อาร์เซนอลชนะ ยี่สิบหก เสมอ สิบสอง แพ้ ศูนย์ ไม่แพ้แม้แต่เกมเดียว จนจบฤดูกาล สถิติรวมไร้พ่ายทั้งหมด สี่สิบเก้า นัด นั่นคือไร้พ่ายครั้งล่าสุดของเกาะอังกฤษ มันเกิดขึ้นในวันนั้น และไม่เคยมีใครเข้าใกล้มันได้อีกเลย มันคือสิ่งที่ทีมอื่นได้แต่จินตนาการ สิ่งที่เด็กยุคใหม่ได้แต่ฝันถึง และเฝ้าดูผ่าน YouTube เท่านั้น ว่าความแข็งแกร่งความทรงพลังของทีมชุดนั้น มันเหนือคำบรรยายเพียงใด กับความไร้ที่ติในเกมรุก ประสิทธิภาพของเกมรับประสานงานกัน คนที่เราเรียกว่าตำนาน ทุกอย่างมันเขียนให้พวกเขาเป็นแชมป์ เกมรุกสวยงาม ทรงพลัง บวกกับช่วงเวลานักเตะของทีมที่อยู่บนจุดสูงสุด ทั้งความเร็วความเด็ดขาดของอองรี ความทรงพลังของวีเอล่า จินตนาการของเบิร์กแคมป์ ความเหนือชั้นของปีแรด และเหล่าบรรดานักเตะที่อยู่ภายใต้การคุมทัพของกุนซือสมองเพชรอาร์เซนเวนเกอร์ ชื่อของอาร์เซนอลถูกเขียนลงบนประวัติศาสตร์ เกียรติประวัติของเกาะอังกฤษ ตลอดชีวิตนี้เราอาจไม่มีวันได้เห็นแชมป์ไร้พ่ายอีกแล้ว ถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกสีทอง มันยังคงมีใบเดียวบนเกาะอังกฤษ มันคือเรื่องที่เหนือจินตนาการ มันคือปรากฏการณ์แห่งโลกฟุตบอลอย่างแท้จริง เยนเลมัน โคโลตูเล่ โรลองเอตาเม่ โซแคมเบล แอชลีย์โค เฟรดดี้ลุงเบิร์ก จิลเบโตซิลวา แพทริกวิเอล่า โรแบร์ตปิแลต เดนิสเบิร์ก เดนิสเบิร์กแคมป์ เทอรี่อองรี และผู้จัดการทีมอย่างอาร์เซนเวนเกอร์ ชื่อของตำนานที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ ชื่อของตำนานแชมป์ไร้พ่ายแห่งพรีเมียร์ลีกที่เกิดขึ้นเพียงครั้งแรกและครั้งเดียว ตำนานที่ยังไม่มีใครเคยเทียบเทียม แต้มที่ไม่ได้เยอะที่สุด ไม่ได้ยิงเยอะที่สุด ไม่ได้เสียประตูน้อยที่สุด แต่นี่คือตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด The Invincible ตำนานแชมป์ไร้พ่ายของอาร์เซนอล สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าชาลีนิโคลัสกูรูลูกหนังชื่อดังและอดีตนักเตะของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลอดีตแนะนำต้นสังกัดควรตั้งค่าตัวของปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองกองหน้าทีมชาติกาบองไว้ที่หนึ่งร้อยล้านปอนด์ โอบาเมยองวัยสามสิบปีเหลือสัญญากับอาร์เซนอลเพียงหนึ่งปีเท่านั้นและมีกระแสข่าวออกมาอย่างหนักว่าเขาไม่ต้องการต่อสัญญาและอาจตัดสินใจย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีข่าวเกี่ยวโยงกับสามสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดซึ่งนิโคลัสมองว่าอาร์เซนอล หากได้ค่าตัวหนึ่งร้อยล้านปอนด์ก็ควรปล่อยออกจากทีม ถ้าอาร์เซนอลจะได้เงินร้อยล้านปอนด์จากการปล่อยโอบาเมยองให้กับแมนยูไนเต็ดถ้าเป็นผมจะทำอย่างนั้น มันจะทำให้แมนยูดีขึ้นนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนมากอาร์เซนอลเคยเป็นคู่แข่งของยูไนเต็ดในการลุ้นแชมป์ลีกแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วถ้าแมนยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอหนึ่งร้อยล้านปอนด์เพื่อคว้าโอบาเมยองผมว่าขายเขาไปเถอะ อดีตแข้งคนดังของลิเวอร์พูลจ่าฝูงแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาเผยสาเหตุที่ทำให้เขาเลือกที่จะปฏิเสธการย้ายไปร่วมทีมยักษ์ใหญ่อย่างบาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิก อาร์เซนอลก่อนที่จะเลือกซบถิ่นแอนฟิลด์ อดีตเซนเตอร์ฮาล์ฟของหงแดงลิเวอร์พูลอย่างมามาดูซาโก้ออกมาเปิดเผยว่าเขาบอกผ่านโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับอาร์เซนอล บาร์เซโลนาและบาเยิร์นมิวนิกเพื่อจรดปากกากับทัพหงแดง ดาวเตะชาวฝรั่งเศสปัจจุบันอายุ สามสิบ ปีย้ายจากสโมสรในวัยเด็กอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อฤดูกาล สองพันสิบสาม และหลังจากรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศสอย่างเต็มตัวแล้วก็มีหลายทีมชั้นนำในยุโรปที่กดบัตรคิวรอจีบแข้งรายนี้มาร่วมทัพในตอนนั้นลิเวอร์พูลเพิ่งจะมีฤดูกาล สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม ที่น่าผิดหวังเมื่อไม่สามารถผ่านไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้ อย่างไรก็ตามการมาในเดือนมกราคมของนักเตะอย่างฟิลิเป้คูตินโญ่และดานิเอลสเตอร์ริดเหมือนจะเป็นการต่อลมหายใจใหม่ให้กับลูกทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์และซาโก้ก็มั่นใจว่าการย้ายทีมตามฝันไปแอนฟิลด์คือการตัดสินใจที่ถูกต้องและมันมากพอที่จะทำให้บาร์เซโลนาผิดหวังล่าสุดในการให้สัมภาษณ์กับสเตเดียมมักซาโก้ได้เล่ารายละเอียดเกี่ยวกับการตัดสินใจที่จะย้ายไปร่วมถิ่นเมอร์ซี่ไซด์ในครั้งนั้นให้ฟังว่า ตอนที่ผมออกจากปารีสแซงต์แชร์แมงผมมีข้อเสนอจากบาร์ซ่า บาเยิร์นมิวนิก อาร์เซนอลและลิเวอร์พูลยื่นเข้ามา ผมเลือกลิเวอร์พูลเพราะพวกเขาคือหนึ่งในสโมสรที่เป็นความฝันของผมด้วยประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ ผมใช้เวลา สี่ ปีอยู่ที่นั่นในสีเสื้อที่แอนฟิลด์กับกองเชียร์อันยอดเยี่ยม ผมมีความสัมพันธ์ที่ดีมากกับผู้บริหารของทีมผมได้ลงเล่นเคียงข้างกับนักเตะเก่งๆอย่างหลุยส์ ซัวเรส ฟิลิปเป้ คูตินโญ่ ดานิเอล สเตอร์ริดจ์และสตีเฟน เจอราร์ดผมใช้เวลาพิเศษกับผู้เล่นเหล่านั้น หลังจากการเริ่มต้นที่ค่อนข้างยากลำบาก ซาโก้ก็กลายมาเป็นนักเตะคนโปรดในถิ่นแอนฟิลด์ โดยฟอร์มการเล่นของเขาในแดนหลัง ช่วยให้ทีมผ่านเข้าชิงยูโรปาลีกในปี สองพันสิบหก แต่เจ้าตัวก็พลาดโอกาสนัดสำคัญที่จะได้ลงเล่นในนัดดังกล่าว เนื่องจากไม่ผ่านการตรวจโดป และหลังจากนั้น หก เดือน เขาก็ถูกส่งไปให้กับคริสตัลพาเลซยืมตัว และที่นั่นเองเขาก็ได้เซ็นสัญญาถาวรในเวลาต่อมา นับตั้งแต่มาเซ็นสัญญากับทัพดีอีเกิล ซาโก้กลายเป็นนักเตะคนสำคัญในแนวรับของรอยฮอดจ์สัน แม้อายุจะเท่านี้แล้ว แต่เขาก็ยังมีความหวังที่จะกลับไปติดทีมชาติอีกครั้ง หลังฟุตบอลกลับมาเตะกันใหม่ เป้าหมายของผมคือ กลับมาอย่างแข็งแกร่ง ผมทำงานหนักเพื่อให้ร่างกายฟิตสมบูรณ์ดีที่สุด ผมต้องการเล่นกับคริสตัลพาเลซและการติดทีมชาติยังอยู่ในใจของผม ผมเพิ่งอายุ สามสิบ เองนะ อย่างที่บอกคุณเกิดมาพร้อมกับความทะเยอทะยาน คุณก็จะตายไปพร้อมกับความทะเยอทะยาน มีผู้เล่นที่มีความสามารถหลายคนในฝรั่งเศส เราโชคดีที่มีคนพิเศษ ผมจะทำให้ดีที่สุดสำหรับคริสตัลพาเลซ สำหรับแฟนๆ หลังจากนั้นเมื่อคุณเล่นได้ดีในสนาม ทีมชาติมันก็จะมาเอง ผมมีความสุขมากที่นี่ ลูกๆของผมปรับตัว และลูกสาวสองคนก็พูดภาษาอังกฤษมากกว่าฝรั่งเศส พวกเขาเรียนรู้ที่จะอ่านภาษาอังกฤษ ผมรู้สึกว่าอังกฤษเหมือนบ้านของผม ผมไม่สามารถคาดเดาสิ่งใดในอาชีพได้ แต่วันนี้ผมมีความสุขและตั้งหลักได้อยู่ที่คริสตัลพาเลซ ผมยังเหลือสัญญาอยู่อีกปีครึ่ง ผมมีความสุขที่นี่ แต่เราไม่เคยรู้เลยว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร แต่สำหรับตอนนี้ผมไม่อยากมองที่อื่น